สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับคุณครูครับ คือครูทรัพย์ เพิ่นครับเป็นคนที่ฝัน ผมยอมรับว่าแกเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับ แต่บางครั้งมันก็เข้าตรงงวดเนาะ อย่างเช่นว่าครับ แกฝันเลข เลขสองงวดติดครับ คือเจ็ดเก้าเนาะเจ็ดเก้าน่ะ แกฝันว่าห้าศูนย์เจ็ดเก้าทะเบียนรถครับ มันก็ออกเจ็ดเก้าแล้วก็ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถครับก็คือ หกศูนย์เจ็ดแปดมันก็ออกเจ็ดแปดล่างครับ แล้วก็มันมาออกเลขตัวเดิมครับคือเจ็ดเก้า คืองวดนั้นครับครูทรัพย์ครับเพิ่นฝันได้ทั้งเก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้า งวดนี้ คุณครูเพิ่นฝันเห็นผีเจ้าที่อีกแล้วครับ และก็เกี่ยวกับทะเบียนรถ เพิ่นฝันน่ะ งวดนี้ครับเกี่ยวกับทะเบียนรถนะ ฝันว่า รถมันฮ้องกลางดึก รถร้องกลางดึกครับ มันแปลกตรงในหัวครับ ข้างในรถครับ มีคนอยู่ แล้วก็บีบบีบแตรครับเสียงดังมากมาก บัดพอมาลง มาเบิง กลับไม่เห็นใครเลยครับกลับเห็นแค่ไฟมันกระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บอยู่ครับ ครูทรัพย์ เพิ่นฝัน ได้ไม่กี่วันครับ เพิ่นมาฝันเห็นน่ะ ต้องถามว่าอะไรล่ะ เพิ่นมั่นใจมากว่าเป็นผีเจ้าที่ ล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ เพราะว่าฝันยามไหนคือเห็นผู้ชายแก่ๆซักไม่เท่า ขำเอว มาหาคุณครูอยู่ที่โรงเรียนแทบจะหลายครั้งด้วยแกก็เลยจำได้ แต่ความฝันครั้งล่าสุดครับงวดนี้คือสองพฤษภาคมหกเจ็ดคุณครูเพิ่นฝัน ว่าเพิ่นน่ะนอนอยู่ในบ้าน แล้วจู่ๆได้ยินเสียง รถมันดัง คือปกติครับเวลาเฮาล็อกรถ แล้วก็ถ้าหากว่ามีคนครับเอากุญแจมาไข มันก็จะดังปี๊ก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  แบบนั้นเลยครับในความฝัน ครูทรัพย์แกได้ยินเสียงรถครับมันดังปี๊ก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  แกเลยลุกขึ้นมาดูครับ ผมถามเลยว่าช่วงเวลากลางคืนที่คุณครูฝันน่ะ มันเป็นเวลาเท่าไหร่ครูทรัพย์ตอบได้ทันทีเลยคือตีสี่ ตีสี่ครับเสียงรถร้องกลางดึกนะครับ คุณครูเพิ่นได้ยินเสียงมันหนวกหูก็เลย ตอนแรกยังไม่ลงมานะแกน่ะ เอาหนาครับส่องมาในหน้าต่างเห็นแค่ไฟมันกระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บครับ แล้วแกครับก็เดินลงมาข้างล่าง มาส่องครับอุ้ยขนคิงลุกแกเห็นผู้ชายแก่ๆครับคนหนึ่งนั่งนั่งอยู่ แล้วเอามือครับบีบแตรรถติ๊กปี๊กปี๊กอยู่ครับ คุณครูครับขนคิงลุกเงาเลยครับ บ่แม่นแค่คุณครูขนคิงลุกคือผมเนี่ยตอนนี้คือขนคิงลุกแต่แต่นิ้วโป้ตีนครับยันเส้นผมเลยตอนนี้ขนลุกเงาเลย แกเห็นผู้ชายแก่ๆครับคนหนึ่งครับ จำได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับว่าเป็นผีเจ้าที่ครับ บีบแตรปี๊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 ครับอยู่ในรถ ทำยังไงครับ เปิดรถก็ไม่ออก บอกก็ให้บอกแกก็ไม่ลงครับ แกก็ปล่อยอย่างนั้นไปครับ ปล่อยครับ ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยปล่อยปล่อยไปเลย ปล่อยจนแกหายแวบไปเลยครับ นานมากนะครับ นานมากๆ จนกว่ารถจะดับ จนกว่าผีที่ครับจะหายไป คุณครูครับ แกยืนไหวอยู่ข้างนอกครับ ไหวข้างนอกว่า ลงมาเด้อปู ลงมาเด้อปู หยุดเสียงเด้อปูครับประมาณนั้นครับ แต่แกก็ไม่ลงจากรถ แกก็ยังไม่หยุดบีบแตรครับ ในความฝัน ก็บีบจนดึกดึกนั่นละบีบจนด้นเติมเลยล่ะ นี่คือความฝันของครูทรัพย์ คุณครูทรัพย์ครับ ทะเบียนรถคันนั้นครับ เป็นทะเบียนรถของคุณครูอีกคนหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ของคุณครูทรัพย์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นรถของครูทรัพย์ คุณครูคุณคุณครูทรัพย์เนี่ยคือแกจะมีกุญแจรถอยู่เนาะ แกจะมีกุญแจรถ เปิดกุญแจรถอยู่แล้ว แต่นี่คือมันไม่ใช่รถของคุณครูไงครับ แกก็เลยเปิดรถไม่ได้ ทะเบียนรถคันนั้นครับ ที่ว่าคุณครูทรัพย์แกฝันเห็นที่ว่าผีที่ครับนั่งบีบแตรในรถตอนตีสี่เลขทะเบียนรถครับคือเจ็ดสามหกเก้า เจ็ดสามหกเก้าครับ นี่คือทะเบียนรถ ครูเคยฝันว่ารถครับห้าศูนย์เจ็ดเก้ามันออกเจ็ดเก้าล่าง แล้วก็ก็แกเคยฝันหกศูนย์เจ็ดแปดมันออกเจ็ดแปดล่าง และก็งวดนี้ครับ แกฝันเจ็ดสามหกเก้ามันอาจจะออกหกเก้าล่างก็ได้ครับ มั่นใจไหม ผมไม่รู้ครับ แต่ว่าผมก็คิดว่าหลายงวดที่ผ่านมาแกฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถมันออกกับทะเบียนรถมาหลายงวด งวดนี้ครับบ่แน่มันอาจจะออกตัวนี้ก็ได้ ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาดูก็ได้ ผมก็คิดขึ้นไปขึ้นมาเนาะ บางเทื่อครับ คนเฮาอ่ะฝันได้หลายเลขคล้ายๆกัน บางเทื่อครับ มันกลับบ่มาแม่นบ่ครับถ้าหากว่าเลขแปลกๆนี่มาบ่อยจังบ่อยจังบ่ครับ คนนี้งวดนี้ครับหกเก้าเนี่ย อาจจะมาก็ได้ แต่บางทีครับ อาจจะออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดิมก็ได้ มันอาจจะออกครบให้มันครบรอบห้าครั้งครับเก้าเจ็ดออกธันวาเจ็ดเก้าออกมกราเจ็ดเก้าออกมีนาเจ็ดเก้าออกเมษาเก้าเจ็ดออกพฤษภาเนาะครับเนาะมันก็ไม่แน่ครับเนาะพองวดนี้ครับที่มอนี่ทะเบียนรถของคุณครูทรัพย์ครับที่ว่าแกฝันตอนตีสี่ครับทะเบียนรถของเพื่อนเพื่อนแกครับคือเจ็ดสามหกเก้ามันก็จะมีเจ็ดหน้าเก้าหลังเห็นบ่เจ็ดสามหกเก้าครับบ่แน่มันอย่าลืมไปตัดเล่นครับบ่แน่มันอาจจะออกสามตัวก็ได้เจ็ดสามหกเก้าหกเก้าอาจจะออกเลขท้ายเจ็ดสามหกเนาะอาจจะเจ็ดสามเก้าหรือเจ็ดหกเก้าก็เป็นไปได้ครับ อย่าลืมไปตัดเล่นครับ คุณครูเพิ่นฝันเพิ่นก็บอกความฝันให้ผมฟัง สันๆเด้อกบหน้าครูฝันบ่ยาวดอกเวลาเพิ่นบอกว่าผมเนี่ยคือเพิ่นจะแทนในนามเป็นตัวเองว่าแม่นะครับเนาะแม่ฝันบ่ยาวดอกเด้อกบหน้าฝันสั้นๆครับ ผมก็ฟังครับแล้วก็เอาตัวเลขมาเล่าให้ฟังถ้าหากว่าเพิ่นฝันยาวผมก็จะอธิบายยาวเติบครับแต่ถ้าหากว่าเพิ่นฝันสั้น ผมก็จะอาจจะผสมนำหน่อยนึงครับเว้าจน ไปเรื่อยๆครับ เว้าหลายกะ บ่มีคนฟังครับ เนาะ อีกอย่างนึงครับผมบ่ถือเลขนำบ่ ผมต้องถือเลขครับงวดเนี่ย ผมต้องถือเลขแล้วล่ะ ผมต้องถือเลขแล้วล่ะเป็นหยัง เพราะว่าผมคิดว่าผมต้องถือล่ะ <laughs> บ่ถือจริงๆครับบ่บ่ถือเด้ บ่ถือก็ว่าบ่ถือนะครับเนาะปกติผมถือครับบู๊ย สองปีสามสองปีที่แล้วเนาะที่ว่าถือหลายเนาะ ถือหลายแห่งครับถือหลายเยอะๆมากๆ ก็ย้อนว่าถือหลายจังซี่บ่ ก็เลยช่วงมาพักหลังครับบ่ค่อยถือ ถืออย่างไรก็สองโต้แน่สินะครับเนาะถูกลอตเตอรี่แน่ งวดนั้นครับก่อนปีที่แล้วเนาะที่ว่าผมถูก ถูกเลขท้ายเนาะครับถูกดูดูครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับหลังจากที่ว่าทำบุญให้พ่อเสร็จอ่าบ่ถือเลยบ่นี้ โอ้ ขอไหมครับงวดนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ เจ้าที่ก็ต้องให้ผมถือแล้วล่ะงวดนี้ เดี๋ยวงวดนี้ถือตัวไหนเนาะซื้อตัวไหนเนาะ <laughs> โอเคครับลองพิจารณามั้งครับสองพฤษภาคมหกเจ็ดแต่หากว่าหูเพราะว่านั่นก็คือสิ คือทุ่มเต็มที่แหละครับเนาะก็เพราะว่าเราไม่รู้ครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนก็แล้วแต่เราชอบครับก็ลองจดไว้ครับเพื่อเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางขอให้ทุกคนครับเฮงๆมันๆซื้อได้ตัวไหนก็ขอให้ถูกทุกคนครับผม